Content Marketing กับทฤษฎี Content Pillar นะครับสร้างคอนเทนต์ยังไงให้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่มีวันหมดด้วยนะครับ วันนี้หลายๆ คนอาจจะเจอปัญหานะครับ เวลาที่เราทำโพสต์หรือว่าคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียนะครับแล้วเราตันนะไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะครับการวาง Content Pillar ที่ดีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยได้ดีมากเลยนะครับเพื่อให้เราสามารถมีตัวแกนหลักนะครับในการจับเนาะแล้วเราก็รู้ว่าทิศทางในการสร้างคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับแต่ละทฤษฎีอาจจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ย pillar มันก็จะเป็นเหมือนเสาใช่ไหมฮะเป็นเหมือนเสาโรมันนะครับแล้วก็แต่ละเสาเนี่ยมันก็จะมีใจความของมันอยู่นะครับของผมเนี่ยจะมี4 pillar หลักๆนะครับอย่างแรกนะครับนี่ก็จะเป็น Entertainment นะครับอย่างที่2เนี่ยจะเป็น Inspiration นะครับอย่างที่3เนี่ยจะเป็น Education ส่วนอย่างที่4เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Product Core ของเรานะครับพอเรามี4 pillar แล้วเนี่ยเราก็จะ4 pillar ของเรามาแตกเป็นหัวข้อย่อยๆ หรือมาเป็น topic ในการสร้างนะครับโดยทั่วไปแล้วพอเราแตกหัวข้อย่อยออกมานะครับสมมุติว่าเราอาจจะทำแบรนด์เกี่ยวกับรถจักรยานนะครับเราอาจจะอยากทำเป็น pillar ของ Education ขึ้นมานะครับ Education เนี่ยมันก็สามารถแตกเป็นหัวข้อย่อยนะครับเป็น sub topic ได้นะว่าจักรยานมีกี่ประเภทใช้แบบไหนได้บ้างแบบไหนเหมาะกับใครนะครับอย่างที่2ครับความดันยางควรมีความดันอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าการดูแลรักษายางจักรยานเนี่ยมีขั้นตอนหรือวิธีการยังไงบ้างนะครับส่วนคอนเทนต์ที่ 3 อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าอยากซื้อจักรยานเนี่ยสามารถไปซื้อที่ไหนได้บ้าง มีที่ไหนแนะนำหรือว่ามีแบรนด์จักรยานเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยกี่แบรนด์นะครับซึ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นคอนเทนต์ลักษณะของ education เนาะเวลาเราทำ pillar นะครับเราต้องมี pillar ครบทุกอัน แล้วเราก็ต้องมี sub topic อยู่ข้างในนะครับซึ่ง sub topic นี่เองจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเราจะเอา pillar เหล่านี้ไปใส่ปฏิทินของเรายังไงพอเราได้ pillar เสร็จปุ๊บเราจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น content calendar นะครับก็คือเราจะเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปใส่ใน calendar เนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู1แบรนด์ที่น่าสนใจนะครับเขาก็จะมีวิธีการในการวาง content pillar เนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แน่นอนนะครับแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ของ Fastwork นั่นเองนะครับเพื่อนๆลองดูนะว่าอันนี้คือช่องของ Fastwork นะครับผมแคปหน้าจอมาเนาะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีคอนเทนต์อยู่หลากหลายเลยอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 30 อันนี้ประมาณ 1 เดือนพอดีนะครับถ้าเราอยากจะดูนะครับว่าใน 1 เดือนเนี่ยคอนเทนต์ของเขาเนี่ยมี pillar ไหนบ้างนะครับผมทำตัวอย่างให้ดูเนาะวันนี้ฝั่งขวาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันมี Entertain สีเขียว Inspire สีเหลืองนะครับ Educate สีน้ำเงินนะแล้วก็ Product ก็จะเป็นสีม่วงนะครับพอมาสไลด์นี้นะครับอันนี้ผมจะเอาแต่ละ pillar เนี่ยมาครอบแล้ว ถ้าเกิดเรามองดูแวบเดียวนะ มองดูภาพใหญ่ๆนะครับ เราจะเห็นว่า pillar ของ Fastwork เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ Product และ Inspire เป็นหลักนะครับ Inspire เนี่ยสังเกตไหมสีเหลืองทั้งนั้นเลย Inspire ของผมนี่คือจะเป็นเกี่ยวกับแบรนด์ของลูกค้าที่ใช้ Fastwork นะครับเขามีความรู้สึกยังไง มี feeling ยังไง มีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจยังไงบ้างนะครับ ส่วนของสีม่วงก็คือ Product นะครับก็จะพูดถึงProduct ของ Fastwork นั่นเองครับก็คือเป็นบริการฟรีแลนซ์นะครับ เป็น outsource นะครับ ก็จะมีสีม่วงนะครับ ลองสังเกตดูสัดส่วนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมคิดว่าถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยProduct ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 40% Inspire อยู่ที่ 40%นะครับ แล้วก็ Educate เนี่ยก็อาจจะมีน้อยหน่อยครับ อยู่ที่ประมาณ 20%นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือสัดส่วนของเขาคร่าวๆนะครับ ดังนั้นอันนี้เราก็จะพอจะเห็นวิธีการวางเนาะ หรือว่าการวาง calendar ของเขาได้นะครับ ว่าเขาพยายามเน้นเรื่องนี้ ในแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีคอนเซปต์ในการวางเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วมันขึ้นอยู่กับทั้งสถานการณ์และก็บริบทของแบรนด์ด้วยนะครับว่าปัจจุบันตอนนั้นน่ะเขามีสินค้ารายใหม่ไหมที่ต้องการโปรโมทหรือว่าเขามีเทรนด์อะไรไหมที่ต้องการจับนะครับดังนั้นการวาง pillar ของแต่ละช่วงเดือนเนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็การวางตารางให้ดีนะครับและให้มันสอดคล้องกับนโยบายการทำงานของเราด้วยเนาะเทคนิคการใช้ pillar เนี่ยมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันออกไปเนาะเพื่อให้มัน balance นะครับการที่เรามีแต่ Product ขายรัวๆเลยเนี่ยโพสต์แต่เรื่อง Product โพสต์แต่เรื่องราคาโพสต์แต่เรื่องโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่เห็นเนี่ยเขาก็จะเบื่อแล้วเขาก็ไม่อยากติดตามนะครับอย่างของ Fastwork เองเนี่ยครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เขาจะเน้นที่ Inspire เป็นหลักนะครับเขาก็จะไม่ได้เน้นที่ Hard Sell ขาย Product ของเขาเป็นหลักนะครับแต่ว่าพอเขาทำสิ่งนี้มาสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือแบรนด์ของเขาเนี่ยจะเป็นที่จดจำนะครับแล้วก็จะเป็น top of mind เนาะเวลาคนพูดถึงเรื่องของ freelance อย่างเงี้ยครับเขาก็จะนึกถึง Fastwork ก่อนถูกไหมฮะนี่มันก็จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ Fastwork เนี่ยใช้ในการทำงานนะครับใครที่ทำงานนะครับแล้วก็สามารถวาง pillar เนี่ยได้ชัดเจนนะพนักงานที่อยู่ในทีมหรือว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยคุณก็จะเห็นทิศทางนะครับว่าเดือนหน้าหรือว่าไตรมาสถัดไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของ pillar ที่เราจะวางในแต่ละช่วงของเดือนเนี่ยครับเราจะมีอะไรบ้างเนาะแล้วทุกคนก็จะตรงนี้แตกต่อเป็นเนื้องานที่เราจะเข้าไปทำต่อได้นะครับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่เป็นสาย content marketing นะครับใครที่ชอบเนื้อหาการทำงานการตลาดนะครับยังไงก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับ